สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาพูดถึงเรื่องเริมทุกคน ใครเคยเป็นบ้างคะ ตุ่มเล็กๆๆๆๆใสๆนะคะ เป็นรอบๆปาก เครียดทีไรเราขึ้นทุกทีเลย นอนดึกทีไรเราขึ้นทุกทีเลย โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็ต้องมาฟังกันเลยค่ะว่าเกิดจากอะไร จริงๆแล้วนะคะ เจ้าโรคเริมเนี่ยนะคะเขาเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า herpes simplex virus ค่ะ ซึ่งเจ้าไวรัสเนี่ยในการติดเชื้อครั้งแรกนะคะ คือเราเนี่ยไปสัมผัสกับผู้ป่วยนะคะ หรือว่าไปโดนสิ่งคัดหลั่งเนาะ ไปโดนเชื้อโรคไวรัสเนี้ยมันก็เข้ามาสู่เราทางผิวหนัง เกิดเป็นโรคเริมในครั้งแรกค่ะ แต่พอเราหายครั้งนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้หายขาดนะคะ เจ้าเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะ มันดันเข้าไปสะสมในปมของเส้นประสาทค่ะ และเมื่อมีปัจจัยกระตุ้นนะคะ เชื้อนะคะ ไวรัสมันก็จะเคลื่อนตัวออกมาจากปมประสาทมาที่เส้นประสาท แล้วก็ไปถึงปลายประสาทเลยค่ะ และก็ทำให้เกิดโรคซ้ำนะคะ บริเวณเยื่อบุนะคะ หรือว่าผิวหนังค่ะ ตรงบริเวณที่จะแสดงบ่อยๆนะคะ ก็มีผิวหนังเนาะ ริมฝีปาก หรือว่าที่อวัยวะเพศค่ะ แล้วอาการของโรคเริมนี้เป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วโรคนี้นะคะเขามีระยะฟักตัวนะคะ หลังจากที่เราได้รับเชื้อมาแล้วเนี่ย 3-7 วันค่ะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มีอาการนะคะ แต่ถ้ามีอาการนะคะ ในครั้งแรกนี่อาการจะรุนแรงเลยค่ะ ก็จะพบนะคะเป็นกลุ่มของตุ่มน้ำนะคะ แล้วก็แตกนะคะ เป็นแผลตื้นๆ แล้วก็จะมีอาการเหมือนแบบปวดแสบปวดร้อนนะคะ บริเวณนั้น แล้วหลังจากนั้นนะคะ แผลก็จะค่อยๆแห้งนะคะ แล้วก็ตกสะเก็ดนะคะ เป็นระยะเวลาเนี่ยหายประมาณ 2-6 สัปดาห์ค่ะ คนไข้นะคะก็อาจจะมีอาการเหมือนมีไข้นะคะ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะนะคะ แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองโตร่วมด้วยก็ได้ค่ะ เจ้าเริมเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสเป็นซ้ำได้สูงมากเลยค่ะ แต่ว่าพอเป็นอีกรอบนึงเนี่ยอาการมันจะไม่ได้รุนแรงเหมือนรอบแรกแล้ว ตุ่มน้ำก็จะมีขนาดเหมือนเล็กกว่า แล้วก็น้อยกว่าการเป็นครั้งแรกค่ะ คนไข้นะคะก็อาจจะมีอาการนำเหมือนแบบเริ่มแสบร้อนหรือว่าเริ่มคันนะคะ บริเวณที่จะเป็นเกิดขึ้นนะคะ โดยมากมันก็จะขึ้นใกล้ๆกับตำแหน่งเดิมที่เป็นค่ะ แล้วอะไรนะคะที่เป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดเริมเป็นซ้ำๆซ้ำๆล่ะคะ ก็คือความเครียดค่ะ พอเราเครียดปุ๊บนะเริ่มมาเลยค่ะ ลองสังเกตตัวเองนะคะ แสงแดดนะคะ โดนแดดมากๆ นี่ก็เป็นตัวกระตุ้นเหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นรอยถลอกขีดข่วนต่างๆ อันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเริมซ้ำได้นะจ๊ะ หรือจะเป็นการที่คุณนะคะ ได้รับยาพวกสเตียรอยด์พวกนี้นะคะ หรือว่าเป็นเราเป็นโรคอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เกิดเริมตามมาได้ หรือเราได้ทำการผ่าตัดนะคะ ที่มีการกระทบกระเทือนต่อเส้นประสาทนั้น อันนี้ก็ทำให้เกิดเริมได้ค่ะ เอาละเจ้าเริมนี่มันรักษายังไงล่ะ คือโดยส่วนใหญ่นะคะ เจ้าเริมเนี่ยนะคะ อาการมันไม่รุนแรงค่ะ โดยเฉพาะแบบที่กลับมาเป็นซ้ำอีกรอบนึง แต่มันก็จะสร้างความแบบเอ้ย มันขึ้นปากเนาะ มันแบบเฮ้ย มันน่าเกลียดจังเลยอะมันแบบปวดแสบปวดร้อน มันรำคาญ มันแบบ และการรับประทานยาต้านไวรัสนะคะ ให้เร็วภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่มีอาการนำเนี่ย มันก็ช่วยลดระยะเวลาการเกิดโรคนี้ขึ้นมาได้นะคะ คือหมายความว่าเป็นแล้วก็หายเร็วอะค่ะ แล้วก็ลดการแพร่กระจายเชื้อนะคะ แล้วก็ลดระยะเวลาในการเจ็บปวดด้วยค่ะ แต่ว่าเจ้ายาต้านไวรัสเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแบบฆ่าเชื้อที่มันอยู่ในปมเส้นประสาทอันนั้นอะให้หายไปได้นะ มันแค่ช่วยแบบว่าเวลาที่มันออกอาการนะคะ แล้วก็ไม่ควรซื้อยามารับประทานเองนะคะ เราควรจะพบแพทย์นะจ๊ะ ให้แพทย์เป็นคนสั่งค่ะ และในการติดเชื้อครั้งแรกนะคะ มันก็จะมีไข้สูงอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะอาการแบบเยอะ ฉะนั้นนะคะ การดูแลเรื่องไข้นะคะ ก็คือเช็ดตัวลดไข้นะคะ รับประทานยาพาราเซตามอลนะคะ ทุก 4-6 ชั่วโมงได้ค่ะ และคนไข้นะคะก็จะมีแผลใช่ไหมคะที่เป็นแผลตุ่มน้ำนะคะแล้วก็แตกเป็นแผล อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ การติดเชื้อซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นต้องดูแลแผลให้ดีค่ะ ถ้าหากว่าเป็นแผลบริเวณริมฝีปากนะคะ เราก็ต้องเหมือนกลั้วปากนะคะ ด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ล้างบริเวณนั้นด้วยน้ำเกลือ normal saline นะคะ ใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำเกลือนะคะ แล้วก็เช็ดบริเวณที่เป็นแผลได้ค่ะ ตัดเล็บให้สั้นนะคะ ไม่แกะไม่เกานะคะ ห้ามเกาเด็ดขาดจะคันแค่ไหนก็ต้องอดทนไว้นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนแผลอักเสบบวมแดงอะไรตามมาค่ะ สามารถอาบน้ำฟอกสบู่นะคะ ฟอกหน้าโฟมล้างหน้าอะไรเราได้ปกติเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนที่เป็นเนี่ยอย่าลืมนะคะ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ ไม่เครียดนะคะ แล้วเราจะป้องกันการกลับเป็นซ้ำได้ไหมก็ได้ก็มีวิธี ก็คือต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ปัจจัยกระตุ้นที่เกิดแบบโรคเริมขึ้นมากำเริบอีก พวกไง ความเครียดพักผ่อนน้อยหรือว่าแสงแดดหรือว่าการไปเกานะคะ การแบบเกิดแผลถลอกต่างๆ แบบนี้ค่ะ แต่ถ้ามีอาการนะคะเป็นเริมแบบกำเริบซ้ำบ่อยๆนะคะ มากกว่า 6 ครั้งต่อปีนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าการเป็นซ้ำเนี่ยทำไมบอกว่าไม่รุนแรงแต่พอเราเป็นแล้วแบบมันรุนแรงมาก อันนี้ต้องพบแพทย์แล้วนะคะ อาจจะต้องแบบสตาร์ทยาต้านไวรัสแบบจริงจังแบบเป็นคอร์สเลยค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะพิจารณารักษาอีกครั้งค่ะโอ้ยพอฟังแล้วนะคะ เราก็ไม่อยากเป็นแล้วว่าทำไมโรคนี้แบบพอกินยามันก็แบบไม่ได้หายไปไปหลบอยู่ในปมเส้นประสาท ไม่อยากเป็นจะป้องกันยังไงบ้าง มีวิธีป้องกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรารู้นะคะว่าเจ้าเริมเนี่ยนะคะ เขาแพร่กระจายโดยการที่เราไปสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงสัมผัสสิ่งคัดหลั่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสพวกนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสแผลนะคะ สารคัดหลั่งหรือว่าน้ำลายของผู้ป่วยค่ะซึ่งระยะเวลานะคะ การที่คนไข้เนี่ยจะแพร่กระจายมาให้เราได้นะคะ ก็คือตั้งแต่อาการนำเลยนะคะ แล้วก็จนกระทั่งแผลเขาหายตกสะเก็ดเลยค่ะ ส่วนผู้ป่วยนะคะที่มีรอยโรคนะคะ เป็นเริมที่อวัยวะเพศ อันนี้นะคะสามารถแพร่กระจายนะคะ ไปหาคู่นอนได้ เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีอาการกำเริบเนี่ยแนะนำให้งดเพศสัมพันธ์ช่วงนั้นก่อนนะจ๊ะและก็ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะ ที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งถุงยางอนามัยนะคะ นอกจากนะคะจะช่วยในเรื่องของป้องกันโรคเริมแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของป้องกันโรคเพศสัมพันธ์ต่างๆ ได้เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ทุกครั้งนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นแบบการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ อย่าใช้สิ่งของผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะ ของส่วนตัวคือส่วนตัวนะคะ แล้วก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกินข้าวกันนะพักเที่ยง